กรมอากาศยานสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดได้เองเหรอ Very good.
เครื่องบินทิ้งระเบิดบริพัตร คนไทยสร้าง ความสำเร็จและความสูญเสีย เครื่องบินบริพัตรเป็นเครื่องบินลำแรกที่ออกแบบและสร้างโดยฝีมือคนไทย โดยหลวงเวชยันต์รังสฤษฏ์ มุนี มหาสันทนะ การสร้างเครื่องบินต้นแบบเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2470 เพื่อเป็นหนึ่งในทางออกของการทดแทนเครื่องบินทิ้งระเบิด Bréguet 14 หรือ บท. 1 ซึ่งล้าสมัยไปแล้วในช่วงเวลาดังกล่าว กรมอากาศยานได้ทดลองเครื่องยนต์แบบต่างๆ กับเครื่องยนต์บริพัตร เช่น เครื่องยนต์จูปิเตอร์ เครื่องยนต์ BMW และเครื่องยนต์แบบเคอร์ติส D-12 พบว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่าเครื่องบินแบบเบเก กรมอากาศยานได้ส่งเครื่องบริพัตรไปยังอินโดจีนฝรั่งเศสในเที่ยวบินเชื่อมสัมพันธไมตรี และไปยังประเทศอินเดีย นำไปสู่ความสูญเสียครั้งสำคัญ โดยในเที่ยวบินเชื่อมสัมพันธไมตรีไปยังประเทศอินเดียนั้น นายพันโท หลวงเนรมิตไพชยนต์ เซี้ยง ศุศิลวรรณ ผู้ออกแบบเครื่องบินประชาธิปก ซึ่งเป็นเครื่องบินอีกแบบที่ออกแบบและผลิตขึ้นโดยคนไทย ได้นำเครื่องบินบริพัตรรุ่นเครื่องยนต์ BMW ออกจากสนามบินดอนเมืองเมื่อ 7 นาฬิกา ของวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2472 โดยมีนายร้อยเอกจ่าง นิตินันท์ เป็นนักบิน แรงสั่นจากเครื่องยนต์แบบ BMW ทำให้เกิดรอยรั่วในตัวระบายความร้อน ส่งผลให้เครื่องดับกลางอากาศเมื่อบินขึ้นได้นาน 2 ชั่วโมง นักบินพยายามนำเครื่องลงจอดฉุกเฉิน แต่ปีกของเครื่องชนเข้ากับต้นไม้ ทำให้หลวงนิรมิตเสียชีวิต ส่วนนักบินรอดชีวิต นายพันโท หลวงนฤมิตไพชยนต์ เกิดเมื่อพุทธศักราช 2437 เข้าเป็นนักเรียนนายร้อยทหารบกเมื่อพุทธศักราช 2450 และได้ศึกษาต่อวิชาทหารที่ประเทศเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ โดยศึกษาเฉพาะทางแผนกเครื่องยนต์ ต่อมาได้กลับเข้าทำงานในกรมอากาศยาน ในอนุสรณ์ของท่านระบุไว้ว่า 22 ธันวาคม 2472 เกิดเคราะห์ร้ายโดยเกิดอุบัติเหตุเครื่องยนต์หยุดเพราะท่อน้ำหล่อเครื่องรั่ว จึงต้องร่อนลงในป่าทิศตะวันตกอุทัยธานี 50 กิโลเมตร ถูกลำตัวเครื่องบินหนีบถึงแก่กรรมโดยทันทีเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกา อย่างไรก็ตาม เครื่องบินบริพัตรยังเข้าประจำการในกรมอากาศยานต่อมาเป็นเวลาอีกหลายปี จนกระทั่งเริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องที่ทันสมัยกว่าอย่างวอช คอร์แซร์ บจ.1 และภายหลังถูกนำไปใช้เป็นเครื่องบินล่อเป้าฝึกซ้อมยิงปืนกลอากาศ ถึงแม้ว่าเครื่องบินแบบบริพัตรจะไม่ใช่เครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงตามเกณฑ์ของยุคสมัย หรือสามารถทดแทนเครื่องบินรุ่นก่อนได้ทั้งหมด ทว่าการออกแบบและการสร้างเครื่องบินรุ่นนี้ก็ได้มอบประสบการณ์ในการทดลองใช้เครื่องยนต์หลากหลายชนิด และถูกจารึกในฐานะความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย